เครื่องมือใน Microsoft PowerPoint เมื่อเปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2010 ขึ้นมา จะแสดงหน้าต่างโปรแกรมและส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้ 1. ปุ่มแฟ้มหรือไฟล์ เป็นส่วนที่ใช้เก็บคำสั่งต่างๆ ที่ใช้ในโปรแกรม เช่นคำสั่งสร้างหรือ new บันทึกหรือที่เราเรียกว่า save นะครับ แล้วก็บันทึกเป็นคือ save as นะครับ 2. แถบเครื่องมือด่วนหรือ Quick Access เป็นแถบที่ใช้แสดงคำสั่งที่ใช้งานบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นมาให้เราสามารถเรียกใช้งานได้ทันทีนะครับ 3. แถบเครื่องมือหรือ Title Bar เป็นส่วนที่ใช้แสดงชื่อโปรแกรมและรายชื่อไฟล์ที่ได้เปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน 4. ปุ่มควบคุมหรือปุ่ม Windows นะครับ เป็นปุ่มที่ใช้การควบคุมเปิดปิดและขยายหน้าต่างโปรแกรมที่ได้เปิดขึ้นมา 5. Ribbon นะครับ เป็นแถบที่ใช้รวบรวมเครื่องมือการใช้งานเข้าไว้ด้วยกันเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับ 6. Slide and Outline เป็นส่วนที่ใช้แสดงแบบจำลองของภาพนิ่งทั้งหมดที่มีอยู่ในสไลด์โชว์ 7. Slide Pane เป็นพื้นที่ใช้แสดงรายละเอียดของสไลด์โชว์นะครับ 8. Status Bar เป็นส่วนที่ใช้แสดงรายละเอียดของสไลด์โชว์ที่เปิดขึ้นมาใช้งานนะครับ การเปิดแฟ้มเก่าเพื่อใช้งานนะครับ อันแรกเนี่ยเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่ามันมีหน้าต่างอะไรบ้าง ทีนี้เราเริ่มมาลงแต่ละรายหน้าต่างดูว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากการเปิดแฟ้มหรือไฟล์เก่าเพื่อใช้งานนะครับ การเปิดไฟล์เพื่อใช้งานใน PowerPoint ก็คล้ายๆกับโปรแกรมอื่นๆนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆ ดังนี้ 1. คลิกเลือกแถบเมนูแฟ้มเปิดดังภาพที่ 1.2.1 นะครับ 2. จะพบหน้าต่างดังภาพที่ 1.2.2 จากนั้นคลิกเลือกห้องที่บันทึกแฟ้มงานไว้ในช่องมองหาในเลือกแฟ้มที่ต้องการเปิดแล้วคลิกเปิด ก็จะพบแฟ้มที่บันทึกไว้กลับมาใช้งานได้นะครับ เมนูถัดไปหรือหน้าต่างถัดไปนะครับก็คือการบันทึกข้อมูลหรือ save นะครับ เมื่อต้องการบันทึกข้อมูลที่ทำไว้เรียบร้อยแล้ว มีวิธีการบันทึกง่ายๆ ดังนี้ 1. คลิกเลือกแฟ้มบันทึกดังภาพที่ 1.3.1 นะครับ 2. จะปรากฏหน้าต่างดังภาพที่ 1.3.2 จากนั้นเลือกห้องที่ต้องการเก็บ ในช่องบันทึกเป็น ตั้งชื่อแฟ้มในช่องชื่อแฟ้ม บันทึกแฟ้มที่ตั้งชื่อจะ ถูกบันทึกเรียบร้อย และสามารถนำกลับมาใช้งานได้ภายหลังต่อไปครับ เมนูหรือหน้าต่างถัดไปนะครับ การบันทึกข้อมูลให้เปิดกับเครื่องที่มีโปรแกรมสำเร็จรูปด้านการนำเสนอข้อมูล ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ในการนำข้อมูลไปเปิดกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น คือ รูปแบบอักษรไม่มีในเครื่องอื่น หรือเวอร์ชันไม่ตรงกัน ไม่สามารถเปิดได้บ้าง หรือแม้แต่ในบางครั้งเครื่องไม่มีโปรแกรม PowerPoint แต่ใน PowerPoint 2010 เนี่ยสามารถบันทึกข้อมูลให้เปิดกับเครื่องอื่นที่ไม่มี PowerPoint ได้ ด้วยวิธีง่ายๆ ดังนี้นะครับ 1. คลิกปุ่มแฟ้มหรือไฟล์แล้วก็บันทึกเป็นหรือ Save As นะครับ หรือบันทึกเป็น ภาพตามภาพที่ 1.4.1 2. เลือกสถานที่จัดเก็บแฟ้มนะครับ 3. เลือกชื่อไฟล์ที่จะจัดเก็บ 4. กำหนดชนิด ไฟล์เป็น PowerPoint Show 5. คลิกปุ่มบันทึกหรือ Save นั่นเองนะครับ อ้าวหัวข้อถัดไปนะครับเป็นข้อที่ 1.5 การเปิดแฟ้มและการออกจากโปรแกรม เมื่อเปิดใช้งานโปรแกรมข้อมูลและต้องการปิดแฟ้ม เพื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น มีวิธีการทำง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะครับ 1. คลิกเลือกแฟ้มปิด จากนั้นแฟ้มที่เปิดใช้งานอยู่ก็จะถูกปิดทันทีดังภาพที่ 1.5.1 นะครับ หรือ 2. การปิดและออกจากโปรแกรมมีวิธีทำดังนี้ คลิกเลือกแฟ้มจบการทำงาน จากนั้นโปรแกรมที่เปิดอยู่ก็จะถูกปิดลงทันทีดังภาพที่ 1.5.2 นะครับ หรือ 3. คลิกที่ปุ่มปิดหน้าต่างโปรแกรม PowerPoint อย่างรวดเร็วดังภาพที่ 1.5.3